ใช้พิสูจน์แก้วฟูนะครับ ก่อนแรกใส่พริกแล้วก็ก่อนอย่างที่สองใส่กระเทียม แล้วก็อย่างที่สามใส่ พริกนะครับ ใส่พริกนัวแล้วก็ที่หลังใส่นี้นะครับ ก่อนแรกผมใส่นี้ก่อนนะครับ นุ่มกาดุมก่อนแรกผมใส่นี้ก่อนนะครับ ผมใส่นี้ก่อนนะครับ ชึบ แล้วก็ใส่นี้ก่อนนะครับ ชึบแล้วก็ใส่นี้ก่อนนะครับนะ
นิดหน่อย
แล้วก็ใส่นิดหน่อยครับใช่ไหม ใส่นิดหน่อยครับ แล้วก็ตามใช่ไหมครับ ตามครับตามครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำปลากันนะครับ เอาช้อนมาด้วย
ปลาร้า
ปลาร้านะครับเราใส่ปลาร้า ใส่แล้วก็ใส่ ปลาร้านิดเยอะๆนะครับหรือหน่อยหน่อย <laughs> แล้วก็ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันเค็มเกินไปนะครับ ท่านผู้ชม แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ไม่พอเอาอีกเอาอีกผมชอบ เอาอีกผมชอบ พอแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันหวานเกินไป
เค็ม
เดี๋ยวมันเค็มเกินไป แล้วก็ปิดเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็ใส่ปลานะครับ นิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม แหวงไงเนี่ยท่านผู้ชมมันยากมาก โอ้ยต้องไปนี่ ใส่นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมัน เสร็จแล้ว พอแล้วก็ใส่อันนี้นะครับเกลือ
น้ำตาล
น้ำตาลนะครับ
โอ้ <laughs> เอาออกเอาออก
บ้า เอาขนมมาพอแล้วลูก หน้าจากนั้นเราก็ใส่มะนาวนะครับ ตรงนู้นใส่พอเป็นตรงใส่เนี่ย
ใส่เลย
บีบตรงไหนนู้นมันจะบีบใส่ตามา
อืม
อี ใส่นะ เอาใส่อีกว่ะ เอาด้วย
ตำเบาๆตำเบา
แล้วก็ใส่ต่อไปเราใส่เส้นมะละกอเยอะๆใช่ไหมครับ
ๆใส่หมดเลย
หมดเลยเหรอครับ นี่ครับ จัดไปเลยท่านผู้ชม เอาอีกไหมครับ
หมดเลย
หมดเลยเหรอ เหรอ ขอช้อนเขียนนะครับ เราก็ใส่นี้นิดหน่อยครับใส่อีก
ไม่ไม่ไม่
อย่างนั้นครับผมก็จะ ของคันมาก
ตำ สาม
ผมมักดูชมแต่มีนิดนึงครับ แม่มากเลย เหม็นมากเหม็นมากเลยครับท่านผู้ชม รอบนี้ผมก็จะเอาใส่จานแล้วนะครับ ผมก็จะเอาใส่จานแล้วนะครับ สดร้อนๆเลยนะครับ ต้องรวมหมดแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชม